จัดโต๊ะกันค่ะ ก็ปกตินี้ทำทำไมอีกบ เริ่มจากจัดไฮไลท์ เก็บสติกเกอร์ เก็บกรรไกรต่อเลยต้าวอ เก็บสีต่อเลย อย่าลืมติดตามนะ จัดการ์ดเกมชินจ้า
ขี้เหลือ
จัดให้เรียบร้อยจ้า จัดสติกเกอร์หมูเด้งจ้า เก็บใส่ลิ้นชักเลย ว้าวุ่นสุดๆ โยนทิ้งค่ะ ผ้ามาคลุม จัดแม็กต่อเลย เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยเนี่ย